เทอริซิโนซอรัสจะกินพืชเป็นหลัก แม้ว่าบางครั้งอาจจะกินปลาในพื้นที่ชุ่มน้ำที่มันอาศัยอยู่ก็ตาม ไม่ว่าจะเลือกกินอะไรกรงเล็บของมันจะมีหน้าที่ในการช่วยหาอาหาร โดยส่วนใหญ่แล้ว มันจะเกี่ยวกรงเล็บไว้บนกิ่งไม้ และใบไม้เพื่อดึงอาหารเข้าปาก ในส่วนกระดูกเชิงกรานของมันนั้นถูกออกแบบมาให้นั่ง ดังนั้นเมื่อมันผ่อนคลายเพียงพอ มันก็จะนั่งลงเพื่อกินอาหาร มือของมันสามารถใช้ดันตัวเองให้ลุกขึ้นยืนได้ นอกจากนี้มันยังกินพืชที่เติบโตต่ำ และเคยกินพืชจำพวกฮอทอนและเฟิร์นชนิดต่างๆ แม้ว่านิ้วที่มีกรงเล็บของมันจะไม่ใช่เครื่องมือที่แม่นยำ แต่ก็มีประสิทธิภาพมากในการกวาดเอาพืชต่างๆมากิน แม้จะมีอาณาเขตที่กว้าง และทำให้มันต้องจัดการกับศัตรูที่เข้ามา แต่มันก็ไม่กินซากสัตว์ที่มันฆ่า สำหรับเนื้อเพียงอย่างเดียวที่ตัวมันกินได้ ก็มักจะเป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กถึงขนาดกลาง เทอริซิโนซอรัสของไบโอซีนจะดูผอมกว่าบรรพบุรุษของมัน แม้ว่าจะไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นเพราะอาหารหรือพันธุกรรมก็ตาม เดิมทีตัวของ